คงผม เออใช่ของบางทีผม มาอ่านวัดมุขลา มาชมพระ พระพุทธพระพุทธรูป มาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมมีความสุขเรื่องขยาย แต่ป่วยคือมือมือของ ผมขังมือกำไว้ ว่ามือกำไว้มือขาใส่ไปบอกไปออก ไปเถอะสาธุสาธุ โอ้ครับ ให้ ให้สิ่งนี้ ขออบใจสัก ขอ มีความเออ ให้ก็ใจเรียนให้หายจากป่วย ให้มือขอคง ผู้ขา จำไม่ไปได้รู้ เมื่อขาได้ของผู้ขา ไม่ได้รู้เออเอารู้ ให้เขาเนี่ย มีความสุขเด้อ ให้ทำลูก ทำลูกบางนี้ลูกลูก แต่คงเจอ ต้องคือเขาคือเอาไอ้ผม เอาเอาใช้ของมี เอา ใช้ของไปไม่ได้ลืมมึงอ่ะ ไม่ใช่ช้าสู้ โอ้ดูไปได้ โอ้ดีก็จะ คือสิ่งที่ทางนี้ เอาเอาไว้ เอาเอาตอนรู้แล้วแล้วหมดโอ้อ่ะพูดแล้วหมดโอ้อ่ะเขาพูดจะ เขาจะเขาได้นะครับ ถ้าผู้พาผู้ดูเว้ยจะสื่อที่จะที่ เขาจะเขาจะจะ ตั้งแต่วันปีใหม่ของใครวันที่วันที่วันที่สี่พฤศจิกายนสองพันหกสิบกับสี่ แต่คอยดู สี่ว่าเขาใช้ก็นี่พอสุดตัวเรื่องหายหายจากบัว หายมือขวาของ ของงูกำไม่ได้ได้รู้ หายไม่ใช่ของงู ไม่ได้รู้ว่าสองขาไง หางกำไม่ขาเกือบ ขา ขาขวาขาบ้าอาศัยไปเลย เพื่อเถอะสาวเถอะ ทีนี้ ก็จะเอ็ม ก็พูด บางทีเงียบเขาเลย มาว่าคุยกับว่าเงียบแขก มาว่าคุยกับเงียบก็ มี ของใช่ของใช่ ก็สุดกันหรอก ขอขอคุณคุณคุณที่ เขาชมช่องนี้ช่องเอาสังคมผักเอาเลยครับ ช่องเอาสังคม ขอบคุณครับ
อันนี้แจกันเฮา
โ
เออมันแตกแหละมันมีสองอัน
อ้
เอาไปไปเอาเอาทำท่าเอาก็ได้เอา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 เลยอ่ะ เอามาเลย
กิ๊กมันเบิ่งให้เราเนี่ย
อร่อยมาหดมาส่งอร่อยเด้ออร่อยมาหดมาส่งยายทองเด้ออันนี้
บอกให้แม่นะเลยจับ
กดเลยมันบอกกดเลย
อ่า
อืม อยู่เย็นเป็นสุขให้โชคให้มาเด้ออร่อยเด้อ ให้มาเลขสามตัวเด้อมื้ออื่นนี่เด้อเฮงเฮงเฮง
ขอบอกเดี๋ยวไปเลยให้อุกาเลย ให้แข็งแรง ที่เขาเขาเดินเขา
สาธุสาธุ
กิ๊กเอาจับอันกล้องให้เราเดี๋ยวกูจะตัก
หาหาเขาอยู่
เอาให้ให้เรา
เขาใคร ไอ้กูไอ้กู
คนละเบา
เออ
คนละ
ให้เราน่ะยืนก่อน
ของชายละกูนี่
เออ
นี่ครับเว้ยกูละของชายละ
ให้เห็นข้างขาข้างหน้าเราพร้อมเออ
ขอพอเดี๋ยว นี่ไงเนี่ยไอ้กูใครคือ ครับ
โอ้ยเดี๋ยวกูติมา
ลูกเราเพื่อนหัวที่ออยอ่ะ
ถึงยุดให้เราไหวแล้วแบบ
ให้มีความ
เอากดดูให้เรายัง
เป็นได้ไดเดี๋ยวนี้เป็นได้ไดเดี๋ยวนี้
โอ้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 สิได้เงินนะสิได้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 
ให้มูเขาเขา
เอ้ยได้บุญนำกันเด้อไอ้ลอยเด้อ
เขาเขา เขา
การสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เขา เขาผมก็ผมก็
จ้าเป็นไรก็
เขา
ลงนี่ละวะเขากลางบ้านแล้ววันนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเงินรางวัลน้ำใจขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน ปลาบปลื้มได้ทุกวัน โปรเทคช่วยลดแบคทีเรีย
เย็นสบายเย็นสบาย
เชื่อ ครับ เยอะเยอะเยอะครับเยอะ
เสื้อขาดเจ้าของแจ้งแฟนตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสามป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม
ครับ
เห็นใคร
ผมครับ
พี่ก็ไทยถามได้ข่าวคนงามไปอยู่อยุธยา
ผมครับ
จากสกลเมืองหนองคายนจากนครพนมถึงไรมีงาม ถึงพระธาตุที่เคยได้บูชาจากอีสานบ้านนาคนเดิมสัญญาเคยบอกอยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้ เอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทน์เจ้าจากพี่ไปหลายวันเมื่อไรจอมขวัญ
ยาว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 
สวาแสแวหา
ยายเนี่ยเขาฝากโค้ดได้ไหมเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อยายชุนเด้อ มีไฟไฟปะ
อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน
เข้าไปอยู่ ครับ อีแม่ครับ ไง อีแม่
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ครับ
อ้าว
สาธุ
กดเจ็บจะได้ครบไข่จะมี
สาธุ